ตามติดแดนใต้กับผมมูฮัมหมัดวาฟีมัดดากะกุลครับ
กลุ่มรถ6ล้อสายบุญขนทรายขนดินบริการฟรีให้มัสยิดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ กลุ่มรถ6ล้อรวมกลุ่มทำความดีเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ใหม่สร้างสิ่งดีๆในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เดินหน้าทำบุญทำการกุศลขนทรายขนดินฟรีให้กับมัสยิดต่างๆเพื่อได้ทำนุบำรุงมัสยิดโดยมัสยิดทุกที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนอกจากการขนดินขนทรายแล้วยังช่วยปรับหน้าดินเพื่อพร้อมใช้งานขั้นตอนการก่อสร้างต่อไปกลุ่มรถ6ล้อ BTM หรือใบตุ้นมานาราได้ก่อตั้งกลุ่มตั้งแต่วันที่ 6 สิงหาคม 2564 ที่ผ่านมาริเริ่มก่อตั้งเพื่อการกุศลจากเพียง 4-5 คนเท่านั้นจนขณะนี้ได้รวมกลุ่มพ้องเพื่อนสมาชิกรถ6ล้อเกือบ 50 คนหรือ 50 คันแล้วเพื่อสร้างรอยยิ้มและสร้างกิจกรรมการกุศลให้ฟรีโดยทางกลุ่มมีแผนจะทำความดีเดือนละ1ครั้งตระเวนช่วยเหลือมัสยิดในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ต้องการขนทรายขนดินและปรับหน้าดินสามารถโทรแจ้งจองคิวได้ซึ่งขณะนี้มีคิวจองแน่นในหลายพื้นที่แล้วด้านนายใหญ่ลานีมาต่อเฮหนึ่งในคณะกรรมการกลุ่มรถ6ล้อใบตุนมานาราจังหวัดนราธิวาสได้กล่าวว่าตนรู้สึกภูมิใจที่อาชีพของตนได้เป็นหนึ่งในการสร้างสังคมให้ดีขึ้นใครไม่ช่วยเราพร้อมที่จะช่วยและเข้าใจมัสยิดในพื้นที่ส่วนใหญ่มีงบประมาณน้อยตามกำลังที่มีจึงอาสานำทีมกลุ่มรถ6ล้อตระเวนช่วยเหลือกันขนทรายขนดินปรับหน้าดินให้ฟรีและจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆและเชื่อมั่นว่าเราจะเป็นแบบอย่างให้กับคนกลุ่มอาชีพต่างๆให้สร้างสรรค์สังคมให้ดีขึ้นตามความสามารถ
คือวันนี้ก็ มีการตั้งชมรมการกุศล การถมดินของมัสยิดหลายๆที่ แล้วก็ผมต้องแนะนำตัวก่อน ผมคือนายยาลานีมูฮัมหมัดโตฮิดเป็นตัวแทนของกลุ่มใบตุมานใบตุมานก็คือใบตุมานคือคลังเก็บบุญนะแล้วก็การก่อตั้งนี้เป็นกลุ่มหกล้อที่ว่างงาน เพื่อจะก่อตั้ง เพื่อจะพัฒนามัสยิดในจังหวัดชายแดนภาคใต้ของเรานะแล้วก็ที่นี่ก็มีการร่วมกลุ่ม หลายๆกลุ่มหลายๆที่หนึ่งอาระเสาะแล้วก็ ดุสนยอแล้วก็บาเจาะแล้วก็นาธิวาสมารวมกลุ่มเพื่อจะพัฒนามัสยิดในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของเรานะครับผม
หมายถึงว่าจะขนช่วยขนทรายช่วย
ครับผม
ทำเรื่องของพื้นที่วอกัฟให้กับมัสยิดใช่ไหม
ครับผม
แม้กระทั่งกูโบเอยหรือ
กูบนใช่หลายๆอย่างครับผม
อยากฝากอะไรถึง กลุ่มอื่น ๆ ให้ทำความดีบ้างเช่น กลุ่มกระบะ กลุ่มรถตู้ กลุ่มรถมอเตอร์ไซค์สร้างประโยชน์อย่างนี้ยังไง
ครับอยากฝากให้กลุ่มรถบรรทุกหรือ
รถกระบะ
รถกระบะหลายๆรถกระบะนะครับเพื่อจะพัฒนาเพื่อจะเกิดการช่วยเหลือสังคมครับผม
นายอับดุลลอฮ์ลาเตะหนึ่งในสมาชิกรถ6ล้อใบตุนมานารา กล่าวเสริมว่า ส่วนใหญ่ทีมเรามักจะใช้เวลาวันที่ว่าง มาทำกิจกรรมการกุศลนี้โดยเฉพาะวันศุกร์สมาชิกทุกคนจะหยุดทำงานกัน จึงใช้โอกาสนี้รวมกลุ่มเดินสายช่วยเหลือมัสยิดต่างๆ พื้นที่วอกัฟหรือแหล่งพื้นที่บริจาคทางเราพร้อมให้บริการ ซึ่งขณะนี้สามารถบริการได้ทั้ง 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ และเราจะขยายสมาชิกทีมงานให้มากกว่านี้ เพราะสามารถทำงานกระจายกันได้ในหลายพื้นที่ในเวลาเดียวกัน
ทางผมเนี่ยหนึ่งในตัวแทนของ บัยตุลมาลเนี่ยก็รู้สึกว่าพี่น้องหรือว่ามัสยิดที่ไหนที่ต้องการ อยากจะให้ทีมเราเนี่ย ไปถมดินถมทรายอะไรก็ติดต่อกับทีมงานผมมาได้เลยนะครับ
มาได้
<coughs> พวกเรายินดีที่จะช่วยแล้วก็จะพัฒนาในพื้นที่ของเราฮะให้เกิดความ เจริญครับผม
ทางกลุ่มมีแผนที่จะมีกิจกรรมช่วยด้านสายบุญอย่างนี้ยังไงบ้าง
คือว่าทางกลุ่มของเรานี่ก็คือว่า
มีแผน
มีแผนที่ จะ ให้เกิดเดือนละครั้งอย่างน้อยเดือนละครั้งเราก็จะเดินให้ ตลอดเลยประมาณ
และนี่คือภาพบรรยากาศขบวนรถ6ล้อใบตุนมานหลายสิบคันขนทรายขนดินอย่างแข็งขัน ที่มัสยิดสี่แยกบ้านหุแตยือลอ หมู่ 6 บ้านหุแตยือลอ ตำบลบาเรใต้ อำเภอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาส เพื่อใช้พื้นที่ต่อเติมส่วนมัสยิดให้กว้างขึ้น และนี่คือภาพบรรยากาศที่ทุกคนได้เห็นแต่รอยยิ้ม มูฮัมหมัดวาฟี มะดากกุล สำนักข่าวไว้รายงาน ตามติดแดนใต้ครั้งใหม่ในโอกาสหน้าเวลาเดิมครับ